สวัสดีครับ วิดีโอนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของ Weight Average Cost of Capital หรือ WACC ที่เรา รู้จักกัน นะ Weight Average Cost of Capital คืออะไร Capital ก็คือเงินทุน Cost ก็คือต้นทุน เพราะ Cost of Capital ก็คือ ต้นทุนของเงินทุน อ่ะ งง นี้คำถามคือแล้วเงินทุนเราหาได้จากไหน อย่างที่หนึ่ง แน่นอน นะเรากำลังพูดถึงเรื่อง Corporate Finance เราพูดถึงองค์กรใหญ่ นะเพราะมันต้องมีเงินส่วนตัว เงินส่วนตัวเนี่ยเราเรียกว่า หุ้นถูกไหม เออเพราะเงินทุนมาจาก หุ้นหุ้นส่วนของเราเนี่ย กับแหล่งเงินทุนอีกแหล่งหนึ่งก็คือ เงินกู้ เห็นไหม เพราะเงินทุนคือหุ้นหรือกู้ก็จะได้เป็นเงินทุนมา แล้วต้นทุนของ หุ้น กับต้นทุนของกู้คืออะไร ต้นทุนคืออะไรก็คือเราต้องจ่ายไปเท่าไหร่ถูกปะ นะต้นทุนของหุ้นเราต้องจ่ายเป็นเงินปันผล นึกออกยัง ส่วนต้นทุนของเงินกู้เราต้องจ่ายเป็น ดอกเบี้ย เห็นนะ เพราะฉะนั้น เวลา เราเปิดบริษัทเนี่ยเราก็ต้องมีหุ้นส่วนแล้วก็มีเงินกู้ถูกไหม แล้วเราก็ต้องจ่ายเงินปันผลและจ่ายดอกเบี้ยให้ธนาคารแล้วเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ เออเวลาเราวางแผนอะไรสักอย่างเราก็อยากรู้รายจ่ายถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผน WACC ซะก่อน นะซึ่ง WACC เป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายนะแต่ว่ามันจะไปโยงกับเรื่องอื่นคือทฤษฎีของ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะ อ่ะนี่สูตร WACC ง่ายมาก มันคือ weight อ่ะเดี๋ยวพูดถึงตัวแปรก่อนละกัน W คือ weight คือการเฉลี่ยน้ำหนัก เห็นไหมชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว ค่าเฉลี่ยของน้ำหนัก นะ weight average คือค่าเฉลี่ยน้ำหนักเพราะฉะนั้น weight ก็คือการให้น้ำหนักว่าแล้วเราให้น้ำหนักกับ เงินส่วนตัวคือเงินหุ้นหรือให้น้ำหนักเงินกู้เยอะอย่างเช่น เงินทั้งบริษัท มีอยู่หนึ่งร้อยบาท ใช้เงินส่วนที่เป็นเงินของผู้ถือหุ้น หกสิบบาท ส่วนกู้มาอีกสี่สิบบาท ก็จะได้เงินของบริษัท ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ถูกปะเพราะฉะนั้นแสดงว่าบริษัทมี หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้น้ำหนักกับเงิน ของหุ้น คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้น้ำหนักเงินกู้คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแค่นี้แหละง่ายๆนี่คือเวท นี่คือน้ำหนัก นะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ นะ หรือถ้า ไม่อยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่ล่ะก็คือ ศูนย์จุดหก แค่นั้นแหละไม่มีอะไร นะเพราะ มันก็แยกเป็น สองอย่างคือ weight D คือ D คือ debt debt ก็คือหนี้เพราะ มันคือ weight ของ debt นะส่วนอีกอันนึงคือ ดับเบิลยู อี จะ E เล็ก E ใหญ่ก็แล้วแต่ นะมันคือ weight ของ equity equity ก็คือส่วนของเจ้าของ หรือส่วนของผู้ถือหุ้น นะ ต่อมา R คือ return ใช้บ่อยมากคำนี้ return อ่า return ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นะเพราะเวลาคำนวณอ่ะอันนี้บอกทริคนิดนึง เลือกสักอันให้เป็นเปอร์เซ็นต์แนะนำว่าให้เลือก R ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วน weight อ่ะให้เป็นศูนย์จุดแดดอะไรก็แล้วแต่ แล้วผลลัพธ์อ่ะมันจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ของมันเอง อัตโนมัติ เออ นะอ่ะถ้างงเดี๋ยวค่อยไปเขียนสูตรให้ดู อ่ะ เพราะแยกเหมือนเดิม อาร์ ดี คือ return ของ หนี้ return ของหนี้คืออะไรล่ะก็ มันคือดอกเบี้ยไงที่เราต้องจ่ายธนาคาร ส่วน อาร์ อี Return on Equity นะก็คือ เงินปันผล ที่ เรา ต้องจ่าย ผู้ถือหุ้น อ่ะ ใช่ปะ นี่ อาร์ ดี มันจะมี ข้อดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราเป็นหนี้บริษัทที่เป็นหนี้ มันจะจ่าย tax น้อยลง เออถ้าใครเงินเดือนเยอะๆก็ จะรู้ว่าเราต้องเสียภาษีถูกปะถ้ามีรายได้ต้องเสียภาษี ทีนี้มันก็จะมีรายการหักลดหย่อนภาษี ถูกไหมเออ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเอาง่ายๆก็คือ อ่า ดอกเบี้ยจากการกู้บ้าน นึกออกไหมก็จะเอาไปหักภาษีได้ อันนี้ก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็นสำหรับองค์กรก็เป็นดอกเบี้ย จากการกู้ก็เอาไปหักลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน อย่างเช่น อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น องค์กร มี รายได้ หนึ่งล้านบาท เออ องค์กรมีรายได้หนึ่งล้านบาท ต้อง จ่ายดอกเงินกู้ เท่าไหร่ดี จ่ายดอกเงินกู้ หนึ่งหมื่น อ่ะหนึ่งแสนแล้วกันอ่ะ ดอกเยอะ จ่ายดอกเงินกู้หนึ่งแสน เพราะเราก็เอาดอกเงินกู้ตรงนี้ไปหักลดหย่อนภาษีได้ เพราะ เราก็เจอรายได้แค่เก้าแสนเอง ดีปะแล้วค่อยเอาไปคิดภาษี นึกออกไหม เอาดอกไปหักลดหย่อน จะได้เป็นรายได้สุทธิ แล้วค่อยเอาไป คิดภาษี โอเคนะ เพราะมันก็เลย อ๋อแล้วก็ ภาษีที่มันลดหย่อนไปได้สมมุติภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ หนึ่งล้านเมื่อกี้ขอโทษลืม หนึ่งล้านเมื่อกี้จ่ายภาษี สมมุติแท็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราต้องจ่าย ทั้งหมด สองแสน ถูกปะแต่ถ้าพอเราหักลดหย่อนภาษี เรามีรายได้แค่ เก้าแสน เราหักลดหย่อน เก้าแสน คูณ ศูนย์จุดสอง เป็นเท่าไหร่เอ่ย แสนแปดเราจ่ายภาษีลดลงเห็นปะ แล้วเราจ่ายภาษีลดลงเท่าไหร่ คือ สองหมื่น ดูนะดูความเชื่อมโยงนะเราหักลดหย่อน ภาษี ไป หนึ่งแสน บาทถูกปะ เพราะ เราจ่ายดอกไป หนึ่งแสน บาทเอาดอกไปหักลดหย่อนภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ หักลดหย่อนภาษี เพราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดอก มันคือ เงินที่หักลดหย่อนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดอกมันคือเงินที่หักลดหย่อนได้เพราะมันก็เลยเกิดคำนี้ขึ้นมาว่า ไอ้เจ้า อาร์ ดี เนี่ย มันจะมีต่อคือ R D A T A T คือ after tax คือหลังหักภาษีแล้ว มันคือ เอา อาร์ ดี คูณกับหนึ่งลบ tax อย่างเช่นอย่างเช่น อาร์ ดี ดอกถูกป่ะ เอ่อ เมื่อกี้เราบอกว่าดอกจ่ายดอก สิบ อ่ะ จ่ายดอก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเอาไปหักลดหย่อนภาษี หนึ่งคูณ ภาษีคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะก็คือ ศูนย์จุดสอง เพราะ เวลา เราจ่ายดอกจริงๆอ่ะมันเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้ไงเพราะเราจ่ายดอกจริงๆเหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองอันนี้ถ้าเราจ่ายดอกเต็มๆอ่ะยังไม่คิดหักลดหย่อนภาษีก็จะต้องจ่ายดอก สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะแต่ถ้าเราคิดว่าเราเอาไปรวมกับการหักลดหย่อนภาษีแล้ว เราจะจ่ายดอกจริงๆแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง เห็นป่ะ นะ อันนี้เป็นข้อดีของการมีหนี้ แต่อาจารย์ก็จะบอกว่า อย่ามีหนี้อย่าให้เวทหนี้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะออกข้อสอบด้วย เออ เวทหนี้ไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำไว้เลย นะ เพราะฉะนั้นมีตัวแปรสี่ตัว ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู อี เวลาใช้จริงใช้ตัวนี้นะ อาร์ ดี after tax และ อาร์ อี เพราะสูตร WACC คือ เวทของหนี้ คูณกับ ดอกเบี้ยหลัง หักภาษี บวกกับ เวทของผู้ถือหุ้น คูณด้วย return ของผู้ถือหุ้น จบละสูตรมีแค่นี้โคตรง่าย นะ ถ้าเขียนจริงๆก็จะเป็น เวทของ อาร์ ดี คูณหนึ่งลบ tax เห็นไหมแต่ว่า tax สมมุติถ้า tax ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ T ตัวนี้จะเป็น ศูนย์จุดสอง อย่างนี้เห็นปะ นะ บวกกับ ดับเบิลยู อี อาร์ อี เวลาใช้ ส่วนใหญ่จะใช้สูตรตรงนี้ นะ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ ไอ อาร์ ดี กับ tax เนี่ย เขาต้องให้มาแหละ ว่าเราไปกู้ธนาคารต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่ ภาษีต้องจ่ายเท่าไหร่ เวท เราเวทเท่าไหร่ปัญหาคือ อี อาร์ อี return ของ equity เนี่ย เราต้องจ่ายเงินปันผล เท่าไหร่ เออ เพราะฉะนั้นย้อนเวลากลับไปเรื่องของ ความต้องการผลตอบแทนของผู้ถือหุ้น จะแบ่ง เป็นวิธีคิดว่าแล้วผู้ถือหุ้นต้องการผลตอบแทนเท่าไหร่ได้บ้างสองวิธีวิธีที่หนึ่งคือ แคป M จำได้ปะ <laughs> วิธีที่สองเดี๋ยวค่อยพูดถึง นะ แคป M เท่ากับ Return on Risk Free บวกกับ อาร์ เอ็ม ลบ อ่า Return ของ Market คือ ความต้องการผลตอบแทนของตลาด ลบกับ อาร์ อาร์ เอฟ อีกรอบหนึ่ง คูณกับ เบต้า เบต้าคือความเสี่ยงของตลาด โอเคป่ะ อาร์ เอฟ คืออะไร ก็คือ ดอกเบี้ยของพันธบัตร พันธบัตร ไม่มีความเสี่ยงถูกป่ะ เออแล้วผลตอบแทนที่ไม่มีความเสี่ยงก็คือผลตอบแทนของพันธบัตรเพราะเขาจะบอก ผลตอบแทนของพันธบัตรมาให้ ใช่ป่ะ อาร์ เอ็ม ผลตอบแทนของตลาดเขาก็จะบอกมาให้ โอเคนะเพราะมันก็จะมี อีกอันหนึ่ง ที่ก็คือสูตรเดียวกันนั่นแหละ อาร์ เอ็ม ลบ อาร์ อาร์ เอฟ มันจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ อาร์ พี เอ็ม คูณกับ เบต้าจบ โอเคไหม ง่ายๆ อีกวิธีหนึ่ง เขาเรียกว่า ดี ซี เอ็ม ชื่อเต็มไม่ต้องไปรู้อะไรของมัน สูตรของมันคือ อาร์ อี เท่ากับ ดี หนึ่ง หาร พี ศูนย์ บวก growth อันนี้ จำเข้าไปได้เลย นะ เออ แอบบอกนิดนึงสำหรับ คนที่รู้สูตรการหา ราคาหุ้น สูตรการหาราคาหุ้น P คือ price ถูกป่ะ price คือราคาหุ้น อันนี้ความจริงมันคือสูตรเดียวกันนะ เดี๋ยวนะขอ ถ้าใครรู้สูตรราคาหุ้น จะจำสูตรนี้ได้ หรือเปล่า พี ศูนย์ คือราคาหุ้นปีที่ศูนย์ อ่า นั่นนะ อันนี้คือ สูตร ราคาหุ้นแบบถือแบบไม่รู้ กำหนดระยะเวลา เออ เพราะ ถ้าเราอยากจ่ายเงินเข้าไปเราก็ต้องจ่ายเป็นราคาถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราจ่ายคือ พี ศูนย์ แล้ว ปีที่หนึ่ง เขาก็จะจ่ายเป็น เงินปันผลมาให้จำได้ป่ะ นะสำหรับคนที่อ่ะอันนี้สำหรับคนที่รู้สูตรนะ เออคนที่ไม่รู้ใช้เครื่องคิดเลขก็ ข้ามไป <coughs> นะ แล้วราคาหุ้นมันโตปีละเท่าไหร่ก็คือ G จำได้ป่ะ นะไอเดียคือ ประมาณนี้ ส่วน อาร์ อี คือผลตอบแทนที่คาดหวัง ปกติเขาจะเขียนตรงนี้อ่ะ อาร์ อี คาดหวังกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ นะ เพราะ มันคือจากสูตรนี้ กับ สูตรนี้ คือสูตรเดียวกันนะ แค่ย้ายข้างเอง นะ ก็ พี ศูนย์ เท่ากับ ดี หนึ่ง หาร R ลบ G ย้าย ก้อนนี้ย้าย R ลบ G ไปข้างบนเท่ากับ ดี หนึ่ง หาร พี ศูนย์ เราอยากรู้ R ใช่ไหมก็เอา G ย้ายกลับไป ดี หนึ่ง หาร พี ศูนย์ บวก G เห็นป่ะ R เท่ากับ D หาร P บวก G R เท่ากับ D หาร P บวก G เห็นป่ะมันคือสูตรเดียวกันเป๊ะ นะเพราะถ้าใครรู้สูตรราคาหุ้น ก็จะจำสูตรนี้ได้ถ้าใครไม่รู้ก็จำสูตรนี้ไปเลย ง่ายดี นะง่ายไหม แค่จำสูตรได้ แค่นั้นเองแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เขาจะไม่ค่อย ชอบบอก G มาเท่าไหร่ เออนี่แหละประเด็น เพราะ แต่เขาจะบอกเป็น อาร์ โอ อี เพราะก็ต้องท่องสูตรอีกสูตรหนึ่งว่าถ้าจะใช้สูตรนี้ G จะเท่ากับ R O E นะคูณกับ retention ratio อ่ะแล้ว e retention ratio นี่คืออะไร มันคือ หนึ่งลบ เปอร์เซ็นต์การจ่าย เงินปันผล retention คือเงินที่ดึงมาเก็บไว้อะดึงมาเก็บไว้ในบริษัท นะ เพราะ จำได้ไหม Net income จะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งจ่ายคืน ผู้ถือหุ้น อีกส่วนหนึ่งจะเก็บเป็น retain earning เออ บัญชีมาอีกแล้ว จำได้ปะ net income แยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งจ่ายให้ ผู้ถือหุ้นคือ dividend อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นต้นทุนให้บริษัท retain retain earning ไอ้ retain earning เนี่ยมันคือ retention retain retain เห็นปะ retain retain เห็นปะเพราะ retain earning มันก็คือ retention ratio นั่นแหละ เพราะถ้า net income เป็นหนึ่ง แสดงว่า retention ratio ก็คือหนึ่งลบ dividend จบ เพราะต้องจำสูตรนี้ เข้าไป อีกสูตรหนึ่งด้วย เจริญพร นะถ้าตอนที่เรียนมันจะมีอีกอันหนึ่งแต่ว่าเขาไม่นิยมใช้เพราะว่ามันจะเป็นการเดาสุ่มเอา นะ สำหรับของ WACC ก็มีแค่นี้แหละก็คือ จบแล้ว แล้วก็ เรื่องของวิธีการทำเนี่ย อ่าอย่างที่บอกคือเขาชอบไปผูกกับเรื่องทฤษฎี เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็ม แอนด์ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม แอนด์ เอ็ม สอง เพราะฉะนั้น ควรจะอ่าน เอ็ม แอนด์ เอ็ม มาก่อน แล้วค่อยมาทำ WACC นะครับ โอเค จบแค่นี้เนาะ